เปลี่ยนซักเอาไหม
ไอ้ สวัสดีทุกท่านเรากำลังทำการไอ้ราดเตาถ่านนะครับทุกท่าน นี่ครับทุกท่าน เราก็ราดเตาถ่านเพราะว่าเราปิดเตาถ่านแล้วนะครับผมราดให้มันเย็นเอาอย่างคือจะก้อนใหญ่เขาหล่อแท้
บ่เปีย
มันเลยบ่มันเลยบ่เนียนเนาะเตาถ่านบ้านเฮา บ่คือเตาถ่านเพราะเอ้าอีว่ากระเด็นมาอีกแล้วโอ้ยแห้งไร กระเด็นติดเสื้อแล้วเขาจะบอกว่าเสื้อเขาสกปรก อย่าว่าซักเลยซักกับ กว่าสิแห้ง เสื้อแขนยาว นี่ครับทุกท่าน เราก็จะราด ให้ทั่วนะครับผมราดให้รอบเลยนะครับผม ก็จะใช้เวลาประมาณสิบวันนะครับทุกท่านเราก็จะ ทำการเปิดเตานะเห็นไหมครับทุกท่านมันยังร้อนอยู่เลยนะเพราะว่าเราเพิ่งปิดจุกมัน ปิดเตาถ่านเมื่อวานนะครับ ปิดเมื่อวานบ่ พ่อใหญ่บ่ปิด เขาสิเอารถไฟมาลากเหรอวันนี้ ฮะ
โย่